เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยืนยันแล้วเปิดตัวปี สองพันยี่สิบห้า All New Toyota Hilux สวัสดีครับเพื่อนๆ ยืนยันแล้ว เผยช่วงเวลาเปิดตัว All New Toyota Hilux ใหม่ ข่าวลือเกี่ยวกับการวางจำหน่าย All New Toyota Hilux ในออสเตรเลียปี สองพันยี่สิบห้า นั้นดูเหมือนว่าจะมีความเป็นจริง เนื่องจากมีการยืนยันของชอนเฮนรี่ รองประธานฝ่ายขาย และการตลาดของ Toyota ออสเตรเลีย อย่างไรก็ตาม เกี่ยวกับความสามารถในการรักษาเครื่องยนต์ดีเซล เมื่อต้องเผชิญกับกฎระเบียบการปล่อยมลพิษที่เข้มงวด มีข้อสงสัยที่ยังคงเป็นอยู่ ซึ่งยังไม่ได้มีการยืนยัน หรือปฏิเสธเรื่องนี้อย่างชัดเจน ดังนั้นเราอาจจะต้องรอการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องยนต์ การอัปเดตเทคโนโลยีระบบส่งกำลัง ที่จะมาพร้อมกับระบบไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์ ทำให้มีประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ งานนี้ Toyota น่าจะจัดเต็มให้ทันคู่แข่ง ทั้ง Ford Ranger และ Isuzu D-Max ถือว่าเป็นช่วงที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียว All New Toyota Hilux ใหม่ ที่คาดว่าจะมีการออกแบบภายนอก คล้ายกับรุ่นพี่ที่มีความโฉบเฉี่ยว และดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการตกแต่งภายใน ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่าง Toyota Tacoma และเครื่องยนต์ที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย และอาจจะต้องมารอดูความเหมาะสมของตลาดอีกที โดยรวมแล้ว All New Toyota Hilux ถือว่าเป็นรถกระบะอีกหนึ่งรุ่น ที่น่าสนใจและหลายคนรอคอย สำหรับเพื่อนๆแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับ All New Toyota Hilux ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ที่ออสเตรเลีย หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ